อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับผม กับทางแชนแนลเฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าแหละพี่น้อง ครับ มื้อนี้เฮาสิเอาพาเอฟซีไปทดลองถังใหญ่พี่น้อง เฮาบ่ทันได้เคยเอาถังใหญ่ไปดักโดนแล้วพี่น้อง ครับ ดักปลาซิวเนาะ บ่ทันได้เคยเอาถังใหญ่ไปดักโดนแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสเนาะ สิเอาถังน้ำใหญ่เฮารุ่นใหญ่แหละพี่น้อง ดักปลาซิวรุ่นใหญ่นะ ผมสิเอาพาเอฟซีไปลองดักเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเฮาไปทดสอบกัน เจอกันอยู่อ่างเก็บน้ำคือเก่าพี่น้อง พุ้นล่ะครับ หม่องไอ้เฮาไปใส่ซุเทื่อนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ออกไปข้างนอกก็อาจจะเป็นน้ำคลองน้ำหยังนั่น มันก็น้ำมันลวดพี่น้อง น้ำท่วม ไปใส่บ่ได้ คือตอนนี้น้ำท่วม ท่วมฮอดหนทาง รถขี่ไปก็บ่ได้ นำทุ่งนา <laughs> น้ำท่วมเบิดครับ ทางจันทบุรีอุดมสมบูรณ์ครับ ฝนตกหนักครับพี่น้อง จนว่าน้ำสิล้นตลิ่งแล้วพี่น้อง ข้างในเมืองอะ แต่ว่ามันก็ท่วม ก็ท่วมแป๊บเดียวนะพี่น้อง ทางจันทน์เนาะ เดี๋ยวนี้แต่บ่คือแต่เก่าแล้วพี่น้อง ในหลวงเพิ่นมาสร้างคลองไว้เนาะพี่น้องเนาะ มาสร้างไว้แล้วมันก็ไหลรัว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  คราวเดียว 3 ชั่วโมงก็จบแล้วพี่น้อง ครับ ยังไงก็ก่อนสิเบิ่งก็ฝากพี่น้องเนาะ ฝากเอฟซี ฝากเพื่อน ฝากพี่ ฝากน้องเฮาคือเก่าครับ ไปติดตามการดักปลาซิวแบบภูมิปัญญาชาวบ้านทางแชนแนลเฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ด ไปลุยกันเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ถังสองอันครับ ถังสองอัน <laughs> ไปลุยเลยครับ เอา มาฮอดแล้วพี่น้องเนี่ย อ่างเก็บน้ำของเก่าเฮานี่แหละพี่น้องครับผม มาถึงแล้วพี่น้อง อ่ะ มาฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลงรถไปเริ่มดักกันเลยครับผม ใส่เบิ่งวิธีการใส่การดักกันเลยครับผม เอา มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ครับ ถังใหญ่เฮานี่พี่น้อง เฮาสิเอาถังใหญ่เฮานี่ครับ ถังใหญ่เฮาเลยครับเนี่ย ใส่งาสองอันพี่น้อง แล้วก็อาหารมันก็สินี่แหละ เหยื่อที่เฮาคั้นไว้แล้วครับ มีข้าวเจ้า แล้วก็กะปินะครับ ข้าวสวยแล้วก็กะปินะครับ แล้วก็ลำอ่อนขั่วนะครับ หมักใส่กัน คั้นใส่กันเหนียวๆ แบบนี้เลยครับ วิธีการใส่มันก็ยัดเข้าไปในขวดนี่คือเก่าพี่น้องนะครับ ยัดเข้าไปในขวดนี้แล้วก็ทานำข้างนี่นะครับ ทานำข้างขวดนี้ไว้คือเก่าครับ แล้วก็ใส่นี่พี่น้อง ใส่เข้าไปสองอันนะพี่น้องเนาะ มาใส่เข้าไปสอง เอาใส่อันละขวดสองขวดนะครับ ขวดน้อยใส่อันละสองขวดครับ เหนียวๆ ก็ใส่เข้าไปเลย นี่ครับพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ครับ เหยื่อมันครับ เอามานำกันสองถังเลยพี่น้อง สองถังที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ก็ลุงน้ำเพิ่นเอาให้เนาะพี่น้อง ลุงน้ำเพิ่นว่าถังมันฮ้างแล้วเพิ่นเลยเอาให้ครับ ผมก็เลยเอามาเฮ็ดแนวดักปลาครับ คลิปที่แรกๆ ที่ผมทำก็ขอบคุณนะครับสำหรับ 5-6 แสนวิวนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ก็ใส่เข้าไปคือเก่า ใส่เหยื่อเข้าไปในนี่ ขวดนี้คือเก่าพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ก็สิฝนตกคือเก่าแล้วผมว่านี่ มันครึมๆ คือเก่าครับ บรรยากาศก็ครึมๆ คือเก่าครับ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับ สองถังพี่น้อง มีนำกันสองถังเนาะ เดี๋ยวเราลงไปใส่กันเลยครับ ไป นี่เลยครับ เดี๋ยวสิลงไปใส่ซี่นี่เลยครับ ไป ลงลุยกันเลยครับผม ครับ เวลากรอกน้ำเราก็กรอกเข้าไปในนี่เลยครับ นี่ครับ เข้าไปในขวดน้อยเลย เอาลง เอาเข้าทั้งขวดน้อยครับ เข้าไปประมาณนี้พอ เอาก็เอาขวดน้อยลงไปเลยพี่น้อง โอ้ เอาขวดดันออกไปเลยครับ แค่นี้เองพี่น้อง แล้วก็มัดเชือกเข้าไว้กันไว้บ่ให้มันลอยไปไกลเนาะ ครับ มัดเชือกไว้กันไว้บ่ให้ลอยไกล เดี๋ยวก็รอปลาซิวมาเลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนึ่งหลัง หนึ่งหลัง ดักไว้หนึ่งหลังอะ ง่ายๆ เลย นี่ครับ อ่ะ ดึงเชือกออกก่อน เอาตั้งกล้องไว้เด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่า ดีบ่ กรอกน้ำเข้าไปในถังน้อยคือเก่า ประมาณครึ่งถังนะครับ น้ำเกือบครึ่ง แต่ไม่ครึ่ง กดลงไปเลย ก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย โอ้ย เชือกก็ออกบ่เบิดตัวนี้ ว่าอยู่ เชือกคือสิสั้นแท้ว่ะ เชือกออกบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับ มัดเชือกไว้คือเก่าเลยพี่น้อง กันไว้ครับ อันนี้เรื่องที่เป็นแท่งๆ ว่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ สองถัง นี่เริ่มมีปลามาไปว่ะ เงียบๆ ว่ะพี่น้อง <laughs> ใส่ถิ่มไว้เลยพี่น้อง จักชั่วโมงหนึ่งพุ้นล่ะครับ จักชั่วโมงหนึ่งพุ้นล่ะ เฮาจั่งออกมาเบิ่งกัน เอาพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาดักปลาซิวไว้สองถังเนาะพี่น้อง สองถังครับ ที่เฮาดักไว้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปยกเบิ่งกันพี่น้อง ผมถิ่มไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เลย ที่ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามทางแชนแนลเฮาคือเก่าครับ ไป สองถังพี่น้อง สองถังครับผม นี่ถังแรก โอ้ ผมบ่ได้เอาแนวใส่มาตัวนี้แม่นลืม เดี๋ยวสิเอาถัง ยกถังไปเลยก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวสิลงไปเอา ลงไปยกเอาเลยพี่น้อง ลุ้นนำกันมาสิ มีบ่ โอ้ คือบ่มีเสียงดิ้นเสียงแตก โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ เดี๋ยวผมเอาเข่าออกก่อนครับ ต้องเอาเข่าออกก่อน ให้มันสิคัดล่าง โอ้ เอาอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ว่ะ เข้าอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้หลายปานใดครับ บ่ได้หลายปานใด เดี๋ยวไปเบิ่งถังนั่นอีก นี่ครับถังหนึ่ง นี่ครับถังหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ซุ่มโดดอยู่ ซุ่มโดดอยู่พี่น้อง โอ้โห อันนั้นหลุดออกอันหนึ่งตัวนี้ไหม ตายแล้ว ขวดหลุดอันหนึ่งพี่น้อง เอ้ย ขวดหลุดอันหนึ่งไหม เดี๋ยวผมรินน้ำออกก่อน น้ำหลาย นี่ครับ เข้าคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าเข้าบ่หลายแหม เข้าบ่หลายครับ นี่นะ ปลาซิวแตกหยาบๆ อยู่เด้ <coughs> เข้าอยู่ เข้าบ่หลาย ถังนี้พี่น้อง นะครับ ถังนี้ ถังนี้เข้าหลายอยู่ เข้าหลายกว่าถังนี้อยู่ นะครับ <laughs> ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เข้าคือกันครับนี่ ตัวหนึ่ง อันหนึ่งหลุดไหม นะครับ เข้าหลายตัวอยู่พี่น้อง นี่มีแต่ตัวไข่ๆ วะ ถังนี้มัน ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้นี่ อันนี้หลุดปลาออกไหม อันนี้หลุดออก <laughs> อันนี้ นี่แหละครับ หน้าที่เขาบากไง ถ้าเขาบากไงหลายครับ นี่ครับ มันก็ได้อยู่พี่น้อง นะครับ นี่เข้าคือเก่าครับผม เนี่ย เข้าคือเก่าครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ปลา นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ มีแต่บักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เข้าคือเก่าครับผม ถือว่าโอเคครับ ผ่านคือเก่า แต่ว่าก็เข้าบ่หนักปานใดเนาะ เข้าบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง ถือว่าบ่หลายปานใด <coughs> เดี๋ยว ผมลืมแนวมา ผมสิเอานี่ยกขึ้นรถไปเลย ลืมแนวใส่ เนี่ยครับ <laughs> พี่น้องนี่นะ เข้าอยู่ครับ เข้าอยู่ ได้อยู่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ บ่แจ้งปานใดวะ นี่ครับ เข้าหลายตัวอยู่พี่น้อง นี่ครับ เข้าบักหลายอยู่ เข้าบักหลายเลยครับพี่น้อง นี่ก็ได้ ครับ จั่งใดก็โอเคคือเก่าครับผม สำหรับทางแชนแนลของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง นี่ก็ฝากพี่น้องติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามกันไปนานๆ คือเก่าครับ ฮักกันไปยาวๆ ครับผม นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พามาเอาถังใหญ่มาลองเบิ่งพี่น้องนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้เอาแนวเทมา ผมสิเอาใส่ถังนี้ไปบ้านเลย <laughs> ขึ้นรถจะกลับบ้านเลยครับผม นะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามทางแชนแนลของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ด ฝากพี่ฝากน้อง ฝากเอฟซี ฝากทุกท่าน แล้วก็ทุกภาคที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ฝากทุกภาคนะครับที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ฝากทางพี่น้องทางฝั่งลาวด้วยนะครับ แล้วก็ต่างประเทศนะครับที่ไปทำงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายครับที่เจอกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม เยี่ยมคือเก่าครับ